วิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์เรามาสรุปแผนการเทรดที่ให้เอาไว้เมื่อวานนี้ครับ แผนการเทรดที่ให้เอาไว้มี 2 แผนด้วยกันครับ แผนแรกคือรอเบรกแนวต้านและ follow buy นะครับ แผนที่ 2 คือรอย่อแล้ว buy เมื่อวานนี้เข้าแผนเราทั้ง 2 แผนเลยนะครับ โดยราคาเนี่ยมีการย่อลงมารับตรงบริเวณ swing low ตรงนี้ก็คืออยู่แถวๆประมาณ 4100 ถึงประมาณ 4098 นะครับ ราคาย่อลงมารับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเป๊ะๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับราคาก็ทะลุแนวต้าน 4160 นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อถึงประมาณ 4210 เลยนะครับ ก็เข้าแผนเราทั้ง 2 แผนเลย ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ฟังบทวิเคราะห์แล้วเก็บ TP กันไปนะครับ ใครฟังบทวิเคราะห์นี้แล้วได้ประโยชน์อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย อาจารย์เป๊ะมากแม่นมากนะครับ ส่วนใครที่อยากเรียนเทรดอยากเรียนวิเคราะห์ให้ได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามานะครับ เพื่อเข้ามาเรียนฟรีได้ ผมมีสถาบันสอนเทรดฟรีนะครับ เราไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้กันครับ ใน Time Frame Day เมื่อวานนี้แท่งเทียนเป็นการปิดบน ปิดบนมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ ดังนั้นตรงบริเวณแนวต้าน 4160 ที่เขาเบรกขึ้นไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับ ทีนี้ใน Time Frame Day เขามีการสร้าง Demand Zone แถวๆโซนนี้เอาไว้นะครับ ผมก็จะตีเอาไว้แบบนี้ก่อนนะ ซึ่ง Demand Zone เนี่ยก็จะเป็นโซนที่มี volume ที่มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าเราดูจาก Time Frame Day แนวโน้มของราคามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ทีนี้การที่มันจะขึ้นต่อได้เนี่ยมี 2 ทางก็คือทางที่ 1 คือขึ้นเลย ทางที่ 2 คือย่อลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ ทีนี้เราดูจากช่องของแท่งเทียนแท่งนี้มันจะเกิด gap เราเรียกว่า fair value gap นะครับ หรือ imbalance นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเกิด volume แรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เกิดช่องว่างของแท่งเทียนนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเกิด gap แบบนี้ก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะย่อลงมาก่อน เพื่อลงมาเคลียร์ gap แล้วก็ค่อยขึ้นต่อนะครับนั้นโซนกึ่งกลางของ gap เนี่ยก็จะใกล้ๆกับตรงบริเวณแนวรับสำคัญเลย ดังนั้นวันนี้ถ้าเรามองหน้า buy เราก็จะหาจังหวะในการย่อ buy นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมง ตรงบริเวณ demand zone ที่ตีโซนเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมง เป็นลักษณะคล้ายๆกับ OB นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในโซนเดียวกันนะ ผมก็จะย่อโซนขึ้นมานิดนึง เพิ่มโซนขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ตรงนี้เป็น order block และก็ confirm order block ด้วย imbalance เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ถ้าเราเปิดโซนเทพนะ ใช้เครื่องมือวิเคราะห์โซนเทพ เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันก็จะมี fair value gap หรือ imbalance ก็เลยทำให้โซน order block ตรงเนี้ยเป็นโซนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ดังนั้นถ้าราคาย่อลงมาเนี่ยเราหาจังหวะในการเข้า buy สวยๆเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังวันนี้คือข่าวนอกตารางนะครับ ก็คือในเรื่องของการโหวตให้อนุมัติงบชั่วคราวในการเปิดทำการ หรือยุติ government shutdown นะครับ แล้วก็รวมไปถึงข่าวเรื่องภาษีทรัมป์ด้วย ดังนั้นข่าวนอกตารางพวกนี้ ถ้าเกิดมีข่าวที่เราไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นตัวเลขเนี่ยมันอาจจะมีความผันผวนได้ ดังนั้นให้เราเฝ้าระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าราคาขึ้นมาเยอะนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลึกเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราไปดูใน time frame 1 ชั่วโมง ใน time frame 1 ชั่วโมงตอนนี้ราคามีการพักตัวนะครับ สร้างกรอบพักตัวแถวๆ 4212 และก็ 4186 นะครับ ซึ่งกรอบนี้ก็จะเป็นกรอบที่เขาพักตัว ทีนี้ วันนี้นะครับแผนการเทรดของเราเรายังคงมองหน้า buy อยู่นะครับ ทีนี้จุดที่เราจะ buy นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราดูใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่เห็นโซนแนวรับอะไรเลยเนาะ แล้วก็จะเห็นแค่ gap ที่มันเกิดขึ้นใน time frame ใหญ่ๆ ดังนั้นแนวรับสำคัญจะอยู่แถวๆ 4160 นะครับ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้เรารอย่อแล้วก็ buy แต่ระวังเรื่องความผันผวนแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะรอย่อ buy 1 จุดที่ 1 คือ buy แถวแถวแนวรับใกล้ๆกับ 4160 นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารอย่อแล้ว buy นะครับ ตรงแถวๆ 4160 และกราฟลงต่อนะครับ เราสามารถ buy เพิ่มได้นะ เราสามารถ buy เพิ่มได้แถวแถวประมาณ 4150 นะ 4145 4150 แบบเนี้ยนะครับ อ่ะ เพราะว่า มีโอกาสที่กราฟจะผันผวนใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราเข้าตรงนี้ปุ๊บก็บริหารหลอตเอาไว้นะครับ 1 ไม้ แล้วก็มาเข้าตรงประมาณ 4150 อีก 1 ไม้ เพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนสำคัญนะครับ ถ้าราคาจะขึ้นต่อกราฟไม่ควรหลุดโซนแถวนี้นะครับ ไม่ควรหลุดโซน ผมให้เต็มที่นะ ไม่ควรหลุด 1 4118 4119 เนี่ย ถือว่าเป็นระยะวิ่งค่อนข้างไกลนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่น่าจะย่อลึกขนาดนี้ ถ้าย่อลึกมาขนาดนี้ก็แปลกๆแล้วนะครับ อาจจะยอมแพ้ไปนะ ถ้าเรา buy แล้วก็หาจังหวะในการเข้าใหม่นะครับ ดังนั้นวันนี้เราไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะขึ้นต่อนะครับ จะขึ้นต่อเลยไหม หรือจะย่อลงมารับนะครับ แต่เรา มองหน้า buy เราก็คือรอย่อแล้ว buy นะครับ ดังนั้นบทวิเคราะห์นี้เป็นเพียงมุมมองของผู้วิเคราะห์นะครับ การเทรดมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ